สวัสดีค่ะครูพินนะคะ เป็นอดีตสาวพยาบาลนะคะ ก็ตอนนี้ลาออกจากงานแล้วก็มาเป็นหุ้นส่วนระดับ Super VIP กับระบบ TSW หลายคนถามมาว่า TSW เนี่ยมันเป็นแบรนด์ขายของออนไลน์ มันดีอย่างไรคะ มันทำแล้ว ประสบความสำเร็จหรือมีรายได้หลักแสนหลักล้านจริงหรือเปล่าคะ วันนี้ครูพินนะคะก็จะมาตอบคำถามซึ่งหลายๆคนถามมา TSW นะคะ ข้อดีที่นะคะครูพินชอบเอาส่วนตัวเลยนะครูพินชอบมากๆเลยก็คือมันเป็นการลงทุนครั้งเดียวค่ะทุกคนค่ะ แล้วเก็บเกี่ยวรายได้ตลอดชีวิต การลงทุนเนี่ยนะคะมันเหมือนเราแบบซื้อเครื่องผลิตเงินซื้อระบบไปอะค่ะ ซึ่งระบบเนี่ยจะทำหน้าที่ผลิตเงินให้กับเราได้ทั้งชีวิตเลยค่ะ ซึ่งเราลงทุนเป็นแค่ครั้งเดียวอะและเราได้เข้ามาอยู่เป็นหุ้นส่วนนะคะ TSW เนี่ยเป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าใหญ่ออนไลน์ทั่วโลกอะที่มีสินค้าตั้งแต่หัวจรดเท้าสินค้านวัตกรรมใหม่ๆนะคะ ซึ่งจะเอาเข้ามาในระบบอีกมากกว่า100รายการนะคะทุกคนคะแล้วก็ระบบใหม่ที่มันกำลังจะเข้ามาคือระบบโหวตจองสินค้า สินค้าอะไรก็ตามที่เป็นตัวนวัตกรรมนะคะหรือตัวที่เป็นที่ต้องการของตลาด TSW เนี่ยจะเข้าเอาสินค้าเหล่านั้นนะคะเข้ามาขายซึ่งเราอะลงทุนแค่ครั้งแรกครั้งเดียวแล้วเราสามารถหยิบสินค้าเหล่านี้นับ500รายการที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยไปโพสต์ไปขายเราก็สามารถสร้างกำไรได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้านั้นๆค่ะทุกคนค่ะเนี่ยคือความเจ๋งและข้อดีของ TSW ค่ะนะคะครูพินเนี่ยลงทุนนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ 3,500 บาทนะคะครั้งแรกแล้วนะลงทุน 3,500 บาทในตำแหน่ง small ซึ่งมันจะได้สินค้ามาประมาณ 4,000 กว่า แล้วก็ได้เรียนคอร์สนะคะปรัชญา1ปรัชญา2สอนสร้างรวยกับผู้นำตัวจริงนะคะหลังจากนั้นเราไปศึกษาค่ะสิทธิประโยชน์ TSW ทำอะไรบ้างจ่ายสิทธิประโยชน์จ่ายกำไรนู่นนี่นั่นอย่างไรผลประโยชน์แต่ละตำแหน่งคืออะไรบ้างเราก็เลยเฮ้ยวันนี้ถ้าเราจะมาเอารวยและสำเร็จเลย ตัดสินใจดีกว่านะคะเป็นหุ้นส่วนใหญ่เลยนะคะตอนนั้นมีแค่ VIP แล้วก็ตัดสินใจเป็น VIP ค่ะอธิษฐานจิตแล้วก็เสกเงินขึ้นมาเป็น VIP 85,000 บาทค่ะก็ได้สินค้ามานะคะแล้วก็ได้เข้าไปเรียนในคอร์สนะคะผู้นำหลักล้านที่ครูสิตาสอนโดยตรงค่ะปรากฏว่าเข้าไปเรียนในคอร์สนี้ทุกคนค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะครูสิตานะคะไม่ได้สอนแค่วิธีการนะคะ คอร์สไอ้ผู้นำหลักล้านเนี่ยสอนวิธีคิดสอนวิธี นะคะในการที่เราแบบจะเสกคนอะที่ไม่รู้จักกันไม่เคยคุยกันเข้ามาร่วมงานปิดยอดใหญ่ได้อย่างไรอะคือมันพอทำตามแล้วนะทุกคนรู้ไหมคะ อย่างตัวสมุดเสกออเดอร์สมุดเขียนขอบคุณทีมงานครูพินเขียนค่ะนะคะจะเชื่อหรือไม่ก็ตามครูพินเขียนค่ะนะคะตัดสินใจลองเขียนทำตามที่ครูสิตาบอกครั้งแรกค่ะเพียงแค่2 ชั่วโมงค่ะ ทีมงานค่ะนะคะที่เป็นตัวแทน small อยู่แล้วอะทักเข้ามาปิด VIP กับเรา 85,000 ค่ะ เห็นไหมคะแค่เราทำตามนะสิ่งที่ครูสิตาสอนค่ะ ปรากฏว่าตอนนี้นะคะครูพินก็ up ตัวเองขึ้นสู่เป็น Super VIP แล้วก็จับกำไรนะคะจาก TSW อยู่ที่ 7 หลักหรือหลักล้านนั่นเองค่ะ ในระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมานะคะไม่รวมกำไรขายปลีกและสินค้าที่มีอยู่ในสต็อก อันนี้ไม่รวมนะคะ รวมเฉพาะกำไรในระบบนะคะ ทุกคนค่ะ สุดยอดระบบมากๆเลยนะคะ นี่คือข้อดีที่ครูพินชอบนะคะ 1 ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิต 2 มีคอร์สสอนนะคะ มีคอร์สออนไลน์สอนนะคะ ไม่ว่าวันนี้เราจะขายสินค้าอะไรไม่เป็นนะคะ เราเข้าไปเรียนในคอร์สเลยนะคะ เปิดบิล 3,500 บาทเนี่ย เป็น small ก็สามารถเข้าไปเรียนคอร์สป้ารากหญ้า1สอนสร้างรวยกับผู้นำตัวจริงนะคะป้ารากหญ้า2นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคปิดการขายการสร้างตัวตนนะคะ เป็นพื้นฐานการขายออนไลน์ที่แม่ค้าทุกคนต้องมีที่พวกเราทุกคนต้องเรียนอ่ะ เราถึงจะเก่งอ่ะ และยังมีคอร์สใหม่ที่เข้ามาคือคอร์สยิง ad กับครูสิตาเนี่ยถ้าเราได้กำไรส่วนหนึ่งแล้วเอาไปยิง ad โฆษณา เราจะเปิดการมองเห็น เราจะเจาะกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้น และเราจะขายปลีกโคตรดีค่ะ กับคอร์สยิง ad นะคะ เห็นไหมเนี่ยตัวแทน 3,500 บาทได้คอร์ส 4 คอร์สฟรีๆที่สำคัญนะคะ ลงทุนครั้งเดียวค่ะ ได้ราคาสมาชิกสินค้าทุกตัว สมมติว่าเราเปิดเราซื้ออันเนี้ยกระเป๋า 2 ใบนะคะ ในราคา small เกิดวันเนี้ยเราซื้อไป 2 ใบ แต่ลูกค้าบอกว่าอยากกินชานมนะคะ วันนี้เราไปกดสั่งซื้อชานมในราคา small ใน rate สมาชิกได้เลยค่ะ และจะส่งไปที่บ้านลูกค้าได้เลย โดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้าอีกแล้ว เนี่ยคือความคุ้มค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเข้ามาร่วมงานกับ TSW กับครูพินนะคะ ยินดีต้อนรับพวกเราทุกคนเลยจ้าสำหรับใครสนใจ inbox มาได้เลยนะคะ เปิดรับตัวแทนทุกระดับทั่วโลกจ้า